สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย จากเกมล่าแย้ระดับตำนานสู่ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ เมื่อประตูมิติพาพวกเขามาอย่างโลกที่เต็มไปด้วยอสูรกายยักษ์ โลกที่พวกเขาจะต้องกลายเป็นผู้ถูกล่า การต่อสู้ระหว่างมนุษย์กับอสูรยักษ์เพื่อปกป้องโลกกับ Monster Hunter เรื่องราวจะสนุกสุดมันและตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ ใจกลางทะเลทรายณดินแดนต่างมิติ เรือลำหนึ่งกำลังแล่นฝ่าพายุ จุดหมายของพวกเขาคือหอคอยสกายทาวเวอร์ แต่ไม่ทันที่จะไปถึงจุดหมาย เรือก็ถูกบางอย่างจู่โจม มันคือเดียโบรอสูรทะเลทรายขนาดใหญ่ยักษ์ เดียโบรจู่โจมเรือและสังหารผู้คน จนทำให้ชายคนหนึ่งกระเด็นตกจากเรือ ในขณะที่เดียโบรยังคงไล่ตามเรืออย่างบ้าคลั่ง เวลาต่อมาที่โลกมนุษย์ หน่วยจู่โจมฟอลคอนได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือจากทีมบราโว ทีมฟอลคอนจึงมายังตำแหน่งสุดท้ายที่พบสัญญาณเพื่อช่วยเหลือทีมบราโว เมื่อมาถึงพวกเขากลับพบเพียงรอยยางรถราวกับว่ารถของทีมบราโวหายไปเฉยๆในขณะที่กำลังวิ่ง ทันใดนั้นพวกเขาก็สังเกตเห็นพายุปริศนาขนาดใหญ่ยักษ์กำลังก่อตัวและมุ่งตรงมาทางพวกเขาด้วยความเร็วสูงผู้กองอาเทมิสจึงสั่งให้ทีมรีบเผ่นก่อนที่ทีมจะติดอยู่ท่ามกลางพายุ แม้จะเร่งสปีดเต็มที่แต่พายุปริศนาก็มีขนาดใหญ่และเคลื่อนที่เร็วมาก ทีมฟลคอนติดอยู่ท่ามกลางพายุ ทัศนวิสัยเป็นศูนย์ บวกกับสายฟ้าที่พาลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้พวกเขาไม่รู้เลยว่าถูกพายุพัดออกนอกเส้นทางไปไกลแค่ไหน จนในที่สุดพายุก็สงบลงทีมฟอลคอนมาโผล่ท่ามกลางทะเลทรายสีขาวกว้างสุดเวิงว้าง แผนที่ภูมิประเทศของโลกมนุษย์แตกต่างกับทะเลทรายแห่งนี้อย่างสิ้นเชิง ไม่ไกลจากจุดนี้พวกเขาพบทีมบราโวเห็นได้ชัดว่ามีบางอย่างโจมตีพวกเขา พวกเขาปักหลักสู้ แต่โดนจู่โจมกลับด้วยอาวุธที่รุนแรงกว่าปืนไฟ แม้แต่ระเบิดนาปาล์มก็ไม่ส่งพลังถึงขั้นละลายเม็ดทรายให้กลายเป็นแผ่นแก้วได้เพื่อนๆยังจำชายที่ถูกเดียโบลโจมตีจนตกเรือก่อนหน้านี้ได้ใช่ไหมครับ พี่แกไม่มีชื่อ ต่อจากนี้ผมจะเรียกพี่แกว่าฮันเตอร์ ฮันเตอร์รับรู้ถึงการมาของเดียโบล เขายิงธนูเพื่อเตือนภัยทีมบราโว เป็นเวลาเดียวกับที่เดียโบลปรากฏตัวและไล่บี้ทีมฟอลคอนมาอย่างกระชั้นชิด อสูรยักษ์เดียโบลแหวกว่ายไปในทะเลทรายราวกับกำลังว่ายน้ำ มันพุ่งชนรถของทีมฟอลคอนจนพังพินาศอาเทมิสและคนที่เหลือกระหน่ำยิงใส่เดียโบลด้วยอาวุธทั้งหมดที่มี แต่ก็ไม่สามารถกำจัดมันได้ สตีเลอร์บาดเจ็บสาหัสมาก เขาตัดสินใจระเบิดเจ้าเดียโบลไปพร้อมกับตัวเขา คนที่เหลือจึงใช้จังหวะนี้รีบหนีไปหลบในโขดหิน แต่เดียโบลยังคงไล่ตามพวกเขาอย่างไม่ลดละ ฮันเตอร์ยิงจู่โจมด้วยธนูหัวระเบิด เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากเดียโบลทีมฟอลคอนจึงหนีมาหลบในถ้ำได้ เดียโบลสูญเสียพลังงานและบาดเจ็บไม่น้อย มันจึงหยุดไล่ล่า ก่อนที่จะดำหายลงไปใต้พื้นทราย ทีมฟาลคอนหลบอยู่ในถ้ำจนอาทิตย์ตกดิน ในขณะที่อาเทมิสกำลังพูดเพื่อดึงสติลูกทีมกลับมา เธอก็โดนแมงป่องขนาดยักษ์จู่โจม มันใช้พิษโจมตีอาเทมิส ฝูงแมงป่องยักษ์ไล่ล่าทีมฟาลคอน มันทิ้งร่างอาเทมิสไว้ เพราะเธอโดนพิษและหมดสติไปแล้ว ฮันเตอร์ที่เห็นเหตุการณ์ยิงจู่โจมพวกแมงป่องยักษ์เพื่อช่วยเหลือทีมฟาลคอน แต่แมงป่องยักษ์มีจำนวนมาก มันจู่โจมฮันเตอร์ และสังหารสมาชิกทีมฟาลคอนอย่างต่อเนื่อง อาเทมิสได้สติแล้วก็พบว่า เธอติดอยู่ในไข่ตัวอ่อนใจกลางรังของมอนสเตอร์ที่เต็มไปด้วยโครงกระดูกจำนวนมาก สมาชิกทุกคนตายหมดแล้ว และเธอต้องหาทางออกไปจากที่นี่ อาเทมิสหยิบชุดเครื่องมือแพทย์ เธอมีสเปรย์ออกซิเจน พลุ และกระสุน Assault Rifle ในขณะที่กำลังหาทางออกจากถ้ำอาเทมิสก็พบนิก นิกบาดเจ็บและไม่สามารถเดินต่อได้ เพราะพวกมอนสเตอร์วางไข่ฝังตัวอ่อนในร่างกายเขา ตัวอ่อนฟักตัวและเขมือบนิกอย่างบ้าคลั่ง อาเทมิสอาศัยจังหวะนี้ฉีดสเปรย์ออกซิเจนใส่พลุทำให้เกิดประกายไฟ โจมตีใส่มอนสเตอร์ และพยายามหนีออกจากรังแห่งนี้ มอนสเตอร์จู่โจมเธออย่างไม่ลดละ อาเทมิสโยนกระสุน Assault Rifle ใส่เจ้ามอนสเตอร์ที่กำลังโดนไฟเผา ความร้อนทำให้กระสุนระเบิดและสามารถหยุดการเคลื่อนไหวของมอนสเตอร์ อาเทมิสจึงอาศัยจังหวะนี้หนีออกมาจากรังได้ พวกมันร้ายกาจในความมืดแลกกับการที่ไม่สามารถโดนแดดได้ อาเทมิสจะปลอดภัยตราบใดที่ยังเป็นตอนเช้าและเธออยู่กลางแจ้ง เธอใช้ผงดินปืนบวกกับประกายไฟเพื่อปิดปากแผล และเริ่มหาทางออกจากที่นี่ แต่ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็มีแต่ทะเลทรายสุดเวิงว้าง และเดียโบลยังสามารถรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นเพียงน้อยนิด ต่อมาขณะที่กำลังหาทางออกจากหุบเขาแห่งนี้ อาเทมิสก็พบซากเรือจำนวนมากที่น่าจะถูกเดียโบลเล่นงานและมาเกยตื้นอยู่ที่นี่ ในขณะที่กำลังสำรวจซากเรือ อาเทมิสก็เจอกับฮันเตอร์ ทั้งคู่พูดกันคนละภาษา ต่างฝ่ายต่างไม่รู้จุดประสงค์ของฝ่ายตรงข้าม ทั้งคู่จึงใช้กำลังเข้าปะทะ แม้อาเทมิสจะต่อสู้ได้บ้าง แต่เธอก็อ่อนแรงและขาดน้ำ นั่นจึงทำให้เธอเป็นฝ่ายแพ้ ฮันเตอร์พาอาเทมิสกลับมาที่ซ่อน เพื่อหลบให้พ้นพวกมอนสเตอร์ที่ออกมายามค่ำคืน เขาประทังชีวิตโดยการกินตะไคร่น้ำที่เกาะตามผนังถ้ำ ฮันเตอร์ยังคงไม่ไว้ใจอาเทมิส เพราะเธอจู่โจมเขาจนบาดเจ็บ และสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง แต่เขาประเมินฝีมือเธอต่ำไป อาเทมิสอาศัยที่เผลอลอบจู่โจมฮันเตอร์ และสามารถจับตัวเขาได้ แม้จะโดนมัดมือไว้ แต่ฮันเตอร์ก็ไม่ยอมแพ้ ทั้งคู่กอดรัดฟัดเหวี่ยงและต่อสู้กันอย่างดุเดือด ในขณะที่ทั้งคู่กำลังกลิ้งตกลงมาจากเนิน ฮันเตอร์ก็เกือบตกลงไปในรังของมอนสเตอร์ แต่แล้วอาเทมิสก็ตัดสินใจช่วยเขาและดึงฮันเตอร์ออกมาจากรังของมอนสเตอร์ได้ เธอแก้มัดให้เขาและมอบช็อกโกแลตให้ฮันเตอร์เพื่อแสดงถึงความเป็นมิตร ฮันเตอร์ตอบแทนด้วยการมอบน้ำให้อาเทมิส ทั้งคู่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือออกไปจากหุบเขาแห่งนี้ มีเพียงสิ่งเดียวที่ขวางทางพวกเขา คืออสูรยักษ์ทะเลทรายเดียโบลและอาวุธจากโลกมนุษย์ไม่สามารถกำจัดมันได้ ฮันเตอร์มีแผนที่จะใช้พิษของแมงป่องยักษ์จู่โจมใส่เดียโบลเป็นทางเดียวที่จะทำให้มันสลบได้ ในคืนนั้นพวกเขาวางกับดักโดยใช้อาเทมิสเป็นตัวล่อ ในขณะที่แมงป่องยักษ์พยายามจะเขมือบอาเทมิส ฮันเตอร์ก็จู่โจมทั้งคู่ปลิดชีพแมงป่องยักษ์และตัดเอาต่อมพิษของมันมาได้ พวกเขาวางกับดักเป็นจำนวนมาก และฮันเตอร์ฝึกฝนให้อาเทมิสใช้อาวุธในโลกของเขา อาวุธที่ทรงพลังสามารถต่อกรกับพวกมอนสเตอร์ได้ เมื่อเตรียมการทุกอย่างพร้อม ทั้งคู่ก็เริ่มแผนการกำจัดเดียโบล พวกเขาใช้ถังไม้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากเดียโบล และใช้จังหวะนี้วิ่งเต็มสปีดไปที่ซากรถฮัมวี ฮันเตอร์สับเต็มที่เพื่อล่อเดียโบลไปอีกทาง ในขณะที่อาเทมิสมุ่งหน้าไปที่รถเพื่อไปเอาปืนบาซูก้า เดียโบลจู่โจมฮันเตอร์อย่างบ้าคลั่ง ฮันเตอร์จู่โจมกลับด้วยธนูอาบยาพิษ แม้จะยิงเข้าเป้าแต่พิษก็ออกฤทธิ์ช้า เดียโบลจึงจู่โจมใส่ฮันเตอร์อย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ฮันเตอร์กำลังแย่ อาเทมิสก็กระหน่ำยิงใส่เดียโบลด้วยปืนกลแกตลิง เป็นเวลาเดียวกับที่พิษเริ่มออกฤทธิ์ อาเทมิสจึงใช้โอกาสนี้จู่โจมเดียโบลด้วยปืนบาซูก้า แต่ก็ไม่สามารถกำจัดมันได้ ในขณะที่อาเทมิสกำลังแย่ ฮันเตอร์ก็จู่โจมเดียโบลด้วยดาบนักล่าอสูร แต่ก็โดนมันสะบัดจนร่างเขาลอยไปชนกับโขดหินจนสลบไป อาเทมิสจู่โจมด้วยปืนยิงตะขอและเหวี่ยงตัวขึ้นมาบนหัวเดียโบลได้ เธอกดดาบนักล่าอสูรของฮันเตอร์ให้ลงไปลึกถึงสมองของมัน และในที่สุดพวกเขาก็สามารถกำจัดอสูรยักษ์ทะเลทรายเดียโบลได้ จากการต่อสู้ฮันเตอร์บาดเจ็บสาหัสมาก อาเทมิสใช้เกล็ดของเดียโบลแทนเปลสนามเพื่อพาฮันเตอร์ไปยังใจกลางพายุที่ teleport เธอมาที่นี่ การเดินทางเป็นไปอย่างยากลำบากมาก และฮันเตอร์ก็บาดเจ็บจนใกล้จะตายแล้ว อาเทมิสกางเต็นท์ฉุกเฉินที่หยิบติดมาด้วย เธอใช้ชุดเครื่องมือแพทย์เพื่อยื้อชีวิตฮันเตอร์ไว้ และในที่สุดเธอก็ช่วยชีวิตเขาไว้ได้ พวกเขาออกเดินทางท่ามกลางทะเลทรายสุดเวิงว้าง จนในที่สุดพวกเขาก็มาถึงโอเอซิส แหล่งอุดมสมบูรณ์กลางทะเลทรายแล้ว มีแม่น้ำและมีสัตว์ให้ออกล่าเพื่อนำมาปิ้งกินได้ ในคืนนั้นขณะที่กำลังพัก มีบางอย่างบนท้องฟ้าปล่อยประกายไฟเผาทำลายป่าในโอเอซิส เหล่ามอนสเตอร์กินพืชต่างตื่นกลัวและวิ่งหนีอย่างโกลาหล ฮันเตอร์และอาร์เทมิสพลัดหลงกันไปคนละทิศ และในขณะที่อาร์เทมิสกำลังแย่ ฮันเตอร์ปริศนาก็ปรากฏตัวพร้อมดาบนักล่าอสูรขนาดยักษ์ ทั้งคู่ปล่อย skill อย่างต่อเนื่องเพื่อกันไม่ให้โดนมอนสเตอร์จู่โจม จนสามารถเอาตัวรอดมาได้ ฮันเตอร์ปริศนากลุ่มนี้คือพวกเดียวกับโทนี่จา ผมว่าบอกแบบนี้ทุกคนคงเข้าใจง่ายที่สุดแล้ว เหล่าฮันเตอร์กำลังเดินทางไปยังหอคอยสกายทาวเวอร์ สกายทาวเวอร์คือเศษซากเทคโนโลยีโบราณที่ยังทำงานได้ ชนดึกดำบรรพ์ของโลกมอนสเตอร์คิดค้นและสร้างสกายทาวเวอร์ มันคือประตูมิติที่ใช้เดินทางผ่านไปยังโลกอื่นได้ ขับเคลื่อนด้วยความร้อนจากแก่นโลก พวกเขาให้อสูรกายที่แข็งแกร่งที่สุดราธารอส คุ้มกันสกายทาวเวอร์ ต่อมาด้วยเหตุผลบางอย่างพวกเขาทำลายตัวเอง เหลือทิ้งไว้เพียงสกายทาวเวอร์ที่ทำงานผิดเพี้ยน และอสูรกายยักษ์ราธารอส หากจะเข้าถึงสกายทาวเวอร์และหาทางปิดมันนั้น เหล่ามอนสเตอร์ฮันเตอร์จะต้องกำจัดราธารอสให้ได้ และอาจจะเป็นทางเดียวที่อาร์เทมิสจะข้ามมิติกลับไปยังโลกมนุษย์ได้ วันต่อมาอาร์เทมิสและเหล่ามอนสเตอร์ฮันเตอร์ก็ออกเดินทางไปยังสกายทาวเวอร์ พวกเขาเดินทางผ่านซากโบราณสถานดึกดำบรรพ์จนในที่สุดก็มาถึงหอคอยสกายทาวเวอร์ ไม่นานนักราธารอสก็ปรากฏตัว เหล่ามอนสเตอร์ฮันเตอร์ก็นำจู่โจมใส่ราธารอสด้วยดาบนักล่าอสูรและธนูหัวระเบิด แต่ก็ไม่สามารถทำให้มันบาดเจ็บได้ ราธารอสพ่นไฟใส่อาร์เทมิสจนเธอกระเด็นตกหน้าผา อาร์เทมิสตกลงไปในประตูมิติ เธอกลับมายังโลกมนุษย์ได้ ไม่นานนักหน่วยแพทย์ก็มาถึง ในขณะที่พวกเขากำลังปฏิบัติการช่วยอาร์เทมิส ประตูมิติก็ถูกเปิดอีกครั้ง และสิ่งที่บุกมาอย่างโลกคืออสูรกายยักษ์ราธารอส มันจู่โจมเครื่องบินของทีมแพทย์จนพังพินาศก่อนที่เครื่องบินจะตกกระแทกพื้น กองทัพจู่โจมราธารอสด้วยอาวุธทั้งหมดที่มี ราธารอสจู่โจมกลับเพียงครั้งเดียวก็ทำลายยุทโธปกรณ์ของทางกองทัพจนไม่เหลือซาก มันพ่นไฟใส่เหล่าทหารอย่างบ้าคลั่ง มนุษย์ไม่มีทางเอาชนะมันได้ มันทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า จุดอ่อนเดียวของราทารอส คือก่อนที่มันจะพ่นไฟ มันจะปล่อยสารที่ไวต่อประกายไฟออกมาจากปากเป็นจำนวนมาก อาเทมิสจึงอาศัยจังหวะนี้ยิงพลุเข้าไปในปากเจ้าราทารอส ประกายไฟจากพลุทำให้เชื้อเพลิงในตัวราทารอสเกิดการระเบิดขึ้น เป็นเวลาเดียวกับที่ฮันเตอร์ข้ามประตูมิติมาอย่างโลก แล้วยิงธนูหัวระเบิดจู่โจมราทารอสอย่างต่อเนื่อง จนสามารถกำจัดอสุรกายยักษ์ราทารอสได้ แม้จะสามารถกำจัดราทารอสได้ แต่อสุรกายยักษ์ที่เหนือกว่าก็ปรากฏตัว ภารกิจของพวกเขายังไม่เสร็จสิ้น เหล่า monster hunter ยังคงต่อสู้เพื่อหาทางทำลายสกายทาวเวอร์ ในเมื่อหนังปูมาซะขนาดนี้แน่นอนว่าไม่ช้าก็เร็วเราคงจะได้เห็น Monster Hunter ภาคต่อไปอย่างแน่นอน ก็จบกันไปแล้วครับกับ Monster Hunter เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ ในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย